สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการทำหมันเป็น แมวเพศเมีย ซึ่งลายก็จะ ลายที่ชัดเจนอยู่ที่ประมาณ3สี แต่ที่จริงอ่ะเขามี4สี ซึ่งแมวตัวนี้ก็เป็นแมวที่ น่ารักตัวนึงเป็นแมวไทย ชื่อว่าแม่พุดตาน แล้วก็ มาทำหมันเนื่องจากมีเรื่องของความอยากผสมพันธุ์ ก็คือร้องแล้วก็มีความงุนง่าน แล้วก็ เหมือนกับชวนเจ้าของเล่นอยู่ตลอดเวลาทำให้เวลาพักผ่อนไม่เพียงพอสำหรับเจ้าของก็เลยสงสาร เพราะว่าน้องก็ร้อง เพื่อที่อยากให้คนสนใจ แล้วก็มีความ อยากผสมพันธุ์ อยากมีคู่ก็อยากออกไปข้างนอก ความวิตกกังวลนี้ก็ทำให้เจ้าของกลัว หลุดออกไปข้างนอกแล้วก็คือกลัวหายหนึ่งแหละสองกลัวไปผสมพันธุ์กลับมาก็อาจมีแมวงอกเพิ่มขึ้น ซึ่งแมวงอก ถ้าสมมุติว่าเป็น แม่คอกแรกอย่างเงี้ยอย่างน้อยลูก จะได้ประมาณกี่ตัวคะ
ก็ส่วนมากก็2-4ตัวขึ้นไปค่ะ ก็จะอยู่ที่ค่าเฉลี่ยประมาณนี้ค่ะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ในแต่ละตัว บางตัวก็อาจจะพอคลอดออกมาก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงทั้งหมด หรือมีโอกาสที่จะแบบเสียชีวิตได้แรกคลอดเหมือนกัน
แต่ว่าสำหรับแมวไทยส่วนมากที่เห็นจะไม่พลาดก็อย่างต่ำๆเลย4ตัว ซึ่ง อยู่ในแบบค่าเฉลี่ยที่เป็นมาตรฐานของแมวไทย ก็นับจากตรงไหนก็อาจจะรู้จัก บริเวณของราวนม หรือว่านมที่พัฒนาสมบูรณ์พร้อมที่จะสร้างน้ำนม ก็จะมี4เต้าที่เป็นเต้าหลักๆที่ให้น้ำนมที่มีคุณภาพ แต่ว่าในรายที่มีลูกเยอะๆ โดยเฉพาะเวลาที่แมว จรอย่างนี้ทำไมเขาถึงมีลูกเยอะ 6-8 อย่างเงี้ย เนื่องจากเขาน่าจะเป็นโดนผสมแบบบ่อยๆ แล้วไข่มันตกพร้อมกัน แล้วแบบ ก็เหมือนกับซ้ำๆ โดนซ้ำๆมันก็เลยแบบ เข้าประตูเยอะอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ประชากรการเผยแพร่ประชากรของแมวจร อยู่ในปริมาณที่เยอะมากๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ตัดสินใจทำหมันเพื่อ 1 เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแมวไม่อยากออกข้างนอกแล้วก็แมวอยู่กับตัวเองไม่ได้มีภาวะฮอร์โมนเป็นตัวกระตุ้นเพื่อให้เกิดภาวะที่แสดงออกมาแบบนั้น ทำให้เจ้าของไม่สบายใจสำหรับตัวนี้ก็ทำหมันตัวนี้สำหรับเพศเมียของเรา ก็สามารถทำได้ทุกวันใช่ไหมคะสำหรับอันยอง
มาได้ทุกวันเลยค่ะ ขอเพียงแต่ว่าพร้อมน้องสุขภาพแข็งแรงไม่ได้ดูเจ็บป่วยอะไรอยู่นะคะ เพราะว่าแมวที่เจ็บป่วยหรือว่าไม่แข็งแรงก็ควรจะอาจจะทำการรักษาให้น้องอยู่ในสภาพใกล้เคียงปกติมากที่สุดนะคะ แล้วก็ค่อยมาผ่าตัดทำหมัน เนื่องจากว่าการผ่าตัดทำหมันก็อาจจะสร้าง มีบาดแผลเล็กน้อยที่ร่างกายนะคะ บางตัวก็อาจจะมาอยู่แปลกที่มีความเครียดอาจจะภูมิตกหลังจากที่ผ่าตัดเกิดขึ้นได้เหมือนกันแล้วตัวนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็อยากให้เซฟ ให้ทุกคนที่มารับการผ่าตัดที่เราสุขภาพแข็งแรงกลับบ้านทุกตัวค่ะ ก็อยากให้ทุกคนแบบปลอดภัยทุกคนเท่าที่แบบทำได้เลยนะคะ แต่ว่าสำหรับคลินิกเราในน้องแมวก็สำหรับน้องแมวที่มาทำหมันก็ยังไม่ได้เจออุบัติเหตุอะไรหลังผ่าตัดนะคะ ก็ สามารถแวะมารับคำปรึกษาหรือสอบถามเข้ามาทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ หากต้องการคำปรึกษาก่อนการผ่าตัดทำหมันหรือว่าการรักษาต่างๆทั่วไปนะคะ
สำหรับคลิปนี้จุดประสงค์ของเราทำขึ้นก็เพื่อ 1. ให้เจ้าของ ได้ดู น้องแมวที่อยู่ใน อันยองเพราะว่าแมวตัวนี้ก็อยู่กับเรา3 วัน 2 คืน เจ้าของก็ น่าจะคิดถึงอยู่มากๆเพราะว่าเจ้าของก็ติดแมวแมวก็ติดเจ้าของ สิ่งที่เจ้าของวิตกกังวลก็คือ 1. กลัววางยาทำหมันแล้วไม่ฟื้น 2. กลัวน้องแมวไม่กินอาหาร 3. กลัวน้องแมวแบบนอนไม่นอนแล้วก็อยู่กับเราไม่ได้ เราก็เลย ถ่ายทำให้เจ้าของเห็นในเรื่องของการใช้ชีวิตตอนที่อยู่ อันยองสำหรับเรื่องการกินอาหาร จากสภาพ ที่เราเห็นนี่คุณหมอคิดว่า กินเยอะไปไหมหรือว่ากินผิดปกติไหมเรื่องของการ กินอาหาร
ตามปริมาณข้างซองของอาหารแมวค่ะเขาก็จะเขียนบอกอยู่แล้วว่าควรกินเท่าไหร่ต่อมื้อนะคะ ในสัดส่วนน้ำหนักตัวแต่ละตัวค่ะ ซึ่งการทานได้1ซองต่อ1มื้อก็เป็นปริมาณปกติสำหรับแมวโตทั่วไปค่ะ แต่ถ้ากินมากๆนะคืออาจจะต้องมากกว่า3ซอง5ซองต่อมื้อนะคะ อันนั้นคือกินมากไป
ก็สำหรับตัวนี้ในเรื่องของการกินก็ค่อนข้างที่จะตอบสนองหลังจากที่ ผ่าตัด เสร็จ ก็หลังจากนอนพักฟื้นที่เราก็จะดูแลในระหว่างที่การนอนการพักฟื้นการที่เขาไม่มีสติก็อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยที่ที่ปลอดภัยก็คือมีพื้นที่ที่สะอาดกรงที่สะอาดแล้วก็ไม่มีสัตว์อื่นรบกวนไม่มีคนรบกวนแล้วก็สำหรับแมวที่ทำหมันสำหรับเป็นเพศเมียของเราก็จะใส่เสื้อน่ารักน่ารักให้ก็เป็นหนึ่งใน สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปสำหรับเราที่เราแบบจัดแพ็กเกจขึ้นมาสำหรับ เพศเมียแพ็กเกจอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ก็สำหรับเพศเมียค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดทำหมันรวมแอดมิดฝากดูแลทำแผล1คืนก็อยู่ที่ประมาณ 3,500 บาท ซึ่งโปรโมชั่นนี้เราก็จะยาวถึงสิ้นปีเลยนะคะ หากไม่มีการปรับขึ้นของพวกยาหรือว่าวัสดุอุปกรณ์เวชภัณฑ์ก็อยากจะคงราคาที่ทุกคนเข้าถึงง่ายนะคะ แล้วก็เป็นราคาที่ เหมาะสมแล้วก็เด็กๆก็ได้รับความปลอดภัยในการดูแลทั้งตั้งแต่ก่อนวางยาสลบขณะผ่าตัดหลังวางยาสลบแล้วก็การดูแลแผลหลังจากฟื้นตัวอีกวันรุ่งขึ้นนะคะ
ก็สำหรับการกินขนมในแมวทำหมันมีข้อห้ามไหมคะ
ขนมเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็จริงๆแล้วการที่น้องกลับมาทานได้หลังผ่าตัดทำหมันทันทีก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ ก็ไม่มีข้อห้ามอะไรค่ะสำหรับการหลังผ่าตัดก็คือแผลอย่า ให้เปียกน้ำอย่าเลียแผลอย่ากัดแผล แค่สิ่งเหล่านี้ก็เพียงพอแล้วค่ะสำหรับข้อห้าม
ก็สำหรับเรื่องของการ บางท่านก็อาจจะวิตกกังวลในกรณี แมวที่เป็นแมวเพศเมียเพราะว่ากลัวแบบผ่าตัดแล้วไม่ฟื้นกลัวแบบสัตว์เสียชีวิตแล้วก็กลัวแบบแผลแตกสิ่งที่คุณหมอแนะนำมีเรื่องอะไรบ้างที่เป็น point สำคัญสำหรับสัตว์ที่จะรับไป
หลักๆก็จะเป็นการใส่เสื้อผ่าตัดหรือใส่คอลล่าผ่าตัดกันเลียแผลนะคะ แล้วก็เราก็จะทำการป้อนยานะคะ ทุกชนิดที่จำเป็นก่อนกลับบ้าน เด็กๆที่กลับบ้านก็จะไม่ต้องไปป้อนยานะคะ เนื่องจากว่าทางเราจะมียาปฏิชีวนะที่ฉีดครั้งเดียวในตอนผ่าตัดจะครอบคลุมจนถึงวันตัดไหมเลยก็คือ 14 วันในร่างกายก็จะมียาปฏิชีวนะคุมการติดเชื้อที่แผลผ่าตัดอยู่แล้วนะคะ ก็จะ อำนวยความสะดวกต่อเจ้าของทุกท่านที่น้องแมวหนึ่งเป็นแมวจรอาจจะไม่เคยป้อนยา ป้อนยายากมีความดุนะคะ จับบังคับยากก็การใช้วิธีเหล่านี้ก็จะช่วยให้น้องแมวไม่เครียดหลังการผ่าตัด แล้วก็ไม่ต้องบังคับกันไม่มีการได้รับบาดเจ็บค่ะ
ก็สำหรับ ก็ น้องพุตานก็จะทำแผลเพื่อที่จะ กลับบ้านแล้ว เพราะว่าก็ครบกำหนดที่เจ้าของ พอที่จะมีเวลาว่างในการอยู่กับเขาและเจ้าของก็ พอใจเพราะว่า แมวฟื้นตัวดีเพราะว่าเจ้าของก็ หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จก็ได้เข้ามาเยี่ยมอยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่ไว้วางใจตัวเองก็เลยฝากไว้กับที่เรา ก็การทำแผลก็ แต้มเบตาดีนแล้วก็ปิดแผลด้วย ผ้าปิดแผลที่สะอาดแล้วก็ ให้กินยาลดปวดลดอักเสบในแมว ปกติแมวที่ ความเจ็บปวดความเพนก็จะต่างกันซึ่งแต่ละตัวก็จะไม่เท่ากันสำหรับ โดยปกติสำหรับตัวไหนที่ไม่ปวดมากก็กินยาลดปวด หลังจากทำหมัน1ครั้งก็เพียงพอแต่ว่าแม่พุตานเจ้าของก็ ต้องการให้กิน เพื่อที่จะหายปวดเพิ่มอีกวันหนึ่งเพราะว่าพุตานเป็นแมวที่เจ้าของแบบเหมือนกับ รักมากๆการรักมากๆก็กลัว ลูกเจ็บปวดก็ให้กินยาเพิ่มไป แล้วก็ กินยาทำแผลเสร็จ ก็ให้ตัดเล็บให้ด้วยเพราะ พ่อกับแม่จะได้ทำแผลให้กลัวน้องจะเอาเล็บไป ข่วนแผลด้วยแล้วก็อาจจะต่อสู้กันระหว่างที่กลับไปทำแผลที่บ้านซึ่งเวลาที่เรานัดกลับมาดูแผลก็ โดยเฉลี่ยแผลรักษาอยู่ที่ 7-10 วันเราก็จะนัดกลับมาดูถ้าแผลปกติหลังจากที่เราเช็คแล้วก็อาจจะมากลับมาแค่2ครั้งอันนี้เขาฝากไว้อยู่ที่3วันก็อาจจะมาดูแผลอีกครั้งหนึ่งแล้วถ้าแผลปกติเราก็แนะนำให้ถ้าแต้มได้เองที่บ้านก็แต้มถ้าแต้มได้ไม่ได้ก็ปิดแผลไว้ยาวๆเลยแล้วก็ดูแค่ว่าอย่าให้เปียกแล้วก็กลับมาตัดไหมส่วนมากก็ ไม่มีปัญหาเพราะว่าในเรื่องของแมวต้องบอกว่าแมวเป็น สัตว์พิเศษที่ อารมณ์จะไม่นิ่งคือแล้วแต่เลยว่าวันไหนที่เขาจะยอมถ้าวันไหนไม่ยอมอาจจะต้องเว้นไปซึ่งเราก็สามารถจะมองการไกลไปล่วงหน้าก็คือให้ยาลดปวดคุมการติดเชื้อก็สามารถที่จะสบายใจได้ในเรื่องของการ ทำแผลหรือว่าเรื่องการดูแลแผลที่บ้านสำหรับเจ้าของนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ